มือหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ อันนั้นมือสองค่ะ
นี่ตำพริกกันสดๆเห็นๆเลยนะ นี่
ยำคอหมูย่างนะคะ
นี่ <laughs> ถ้าบีบมะนาว
มะนาวลอยฟ้า
มะนาวลอยฟ้า หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่หาดวอนนะเรามาที่ ร้านเจ๊โมนะส้มตำยำแซ่บนะนี่นะอยู่ หาดวอนนะพิกัดหาดวอนนะครับนี่ร้านเจ๊โมอยู่ด้านหลังนี่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปทักทายเจ๊โมในร้านกันนะครับไปนี่เป็นวัตถุดิบทางร้านนะเดี๋ยวให้ดูวัตถุดิบทางร้านเจ๊โมก่อน นี่มาม่าใหญ่มากนี่ทุกคน
บิ๊กแพ็คค่ะ
บิ๊กแพ็คเลยนะนี่ ปลาหมึกตัวโตๆเลยนะนี่ เจ๊โมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เจอกันอีกแล้วอันนี้เป็นยำอะไรเอ่ย
เป็นยำมาม่าเหมือนเดิมค่ะ
มาม่าเหมือนเดิมพริกก็จะตำสดใหม่เหมือนเดิมนะครับ
แน่นอนค่ะ
ตำใหม่มันจะหอมนะพริกนะเจ๊นะ
ใช่ค่ะ
นี่ ยั่ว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 
ยั่วยั่วยั่ว
ถ้ายั่วกว่ายำก็เจ้าของร้านแล้ว
แม่เลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปเลยฝั่งนู้นนะ
ค่ะ
ตาม นี่สวัสดีผู้ช่วยผู้ช่วยชื่ออะไรนะ
ลูกศรครับ
น้องสอนสวัสดีครับ
แฟนน้องแป้ง
วันนี้น้องแป้งไปไหน
แป้งยังไม่มา
<laughs> นี่ กินสุกกินดิบสามารถทำได้นะร้านเจโมนะ นี่ พิกัดร้านเจโมก็อยู่หาดวอนนะอยู่ตรงข้ามอะไรนะเจ๊
บักเฮาวรภา
บับ บับเฮาวอนภานะครับ จุกล้นตะแกรงไปเลยนะวันนี้นะ นี่ แบบนี้เท่าไหร่นะเจ๊โม
100 บาทค่ะยำมาม่ารวมทะเล
100 บาทนี่นะ จุก
ไซส์ยักษ์นะคะ เราใช้ของใหญ่
บิ๊กแพ็ค จุกๆไปเลยนะทุกคนเนี่ยโอ้โห ถือว่าคุ้มนะ100 บาทนะ สองคนนี่จุกๆไปเลยนะครับ
ท็อปปิ้งค่ะท็อปปิ้ง
นี่ไปแล้ว แหมวันนี้มาชุดสวยด้วยเจ๊โมเรา
พลางอวบค่ะพลางอวบ
พังอวบ
พลางอวบ
อันนี้ไม่ใช่อ้วนนะอวบ
อวบค่ะ
ระยะสุดท้าย
ตายแล้ว
ต่อยำอะไรครับเจ๊โม
ยำไข่แมงดาอีกหนึ่งตัว
ไข่แมงดาอีกหนึ่งตัวทั้งยกตัวเลยเหรอ
ยกตัวไปเลยค่ะ
เท่าไหร่ครับ
450ค่ะไซส์ใหญ่นะคะ
นี่เดี๋ยวต้องไป
ไม่ได้ไซส์เล็กนะคะ
450ยกตัวเลยนะ
ใช่ค่ะ
แต่เขาบอกแมงดาขาดเจ๊โมไม่ขาด
ขาดเหมือนกันค่ะแต่ว่าได้น้อยค่ะ
อ๋อ
แมงดาขาดตลาดจริงช่วงนี้ รับเลยจ้าสั่งได้เลย
นี่
โอนใช่ไหมลูก
นี่เดี๋ยวดูแมงดาแมงดานี่นะ น้องสอนกำลังงัดอยู่นะ ไข่จุกจุก
ไอ้อ่ะ
นี่ เคาะลงไปเลยสิครับ อุ้ยไข่เน้นๆเลยนะ
ค่ะ โอเค มาค่ะ
มาดูเจ๊โมซอย เรื่องซอยขอให้บอก นี่ ซอยเร็วซอยไวต้องยกให้คนนี้นะครับ <laughs> หัวเราะลูกเดียวเจ๊โม
ไม่ได้ขายมะม่วงนะคะขายไข่
ขายไข่นะ <laughs> เอามะม่วงให้ทั้งลูกเลย
ให้ไปเลยค่ะ
นี่ เอาไป
มันจะพอดีกันกับตัวใหญ่
อ๋อ ไข่จุกๆเลยเจ๊โม
ไข่แน่นค่ะ ตัวใหญ่
นี่นะจุกล้นกล่องเหมือนเดิมนะครับ
ใส่ถุงก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะลูก ขอบคุณค่ะ มาม่าหนึ่งครับ
อันนี้เป็นอะไรครับเจ๊โม
เป็นน้ำตกค่ะ
น้ำตกนะครับ
ได้ ยำมาม่าหนึ่งแล้วเผ็ดๆนะครับ โอเค นี่ครับ ยำคอหมูย่างหนึ่งน้ำตกหนึ่ง
ยำข้าวหมูย่างกับมาม่า
ยำคอหมูย่างแล้วก็ยำมาม่าโอเค
อันนี้มาม่ากับน้ำตก
โอเค ไปแล้ว นั่งก่อนค่ะมีที่นั่งไหมลูกนั่งตรงไหน หาที่นั่งเลยเช่าเสื่อนั่งได้เลยนะแถวเนี้ย ได้เดี๋ยวพี่ไปเสิร์ฟให้
นี่ไปแล้วไปดูหั่นน้ำตกน้ำตกอ้าว
ตกแป๊บจ้ะ
ยังไม่มายังไม่มาเราตาม ต่อด้วยพริกมาม่า นี่ให้ดูมือตำอีกมือถือกระมังรอ พอฝนตกเริ่มเม็ดใหญ่แล้วนะเจโม
อ่อย ฝนอ่อยไม่ใหญ่หรอกเท่าไหร่จิ๊บจิ๊บ
เหรอ
ปกติใหญ่กว่านี้ยังอยู่เลย
<laughs>
ฝนนี่หนุ่มฝน
เหรอ
คิดอะไรปะเนี่ย
นี่
บายมาม่าเล่า
นี่เป็นบิ๊กแพทเลยนะ แบบใหญ่ๆจัมโบ้เลยนี่ ยำอะไรดีครับ
อะไรลูก
เอายำหอยนางรมที่หนึ่งค่ะ
จ้าปลาร้าเลยพริกเผาลูก
เผาค่ะ
โอเค
แล้วก็เอาส้มตำ ตำอะไร ผมไม่กิน วันนี้ เด็กเลยวะ
สั่งเลยลูกสั่งเลยอยากกินอะไร
เธอระบุมาเลยเธอจะกินอะไรเพราะมันเป็นคนกินยาก เอาต้องเอาตำปูปลาร้าค่ะ
ปูปลาร้าหนึ่งแล้วก็
ยำหอยนางรมนะคะ
หอยนางรมหนึ่ง
รอสักครู่นะครับ
สามรสนะคะ
จ้าได้เลยลูก
กินเผ็ดไหมคะ
หนูจะเอาเผ็ดปะล่ะ
<laughs>
พอดี
ได้เลยลูก
หนูอยู่ตรงนี้
ได้เลย
ตรงนี้ไอ้อ้วน
โอเคลูกโอเค
อุ้ยกุ้งไซส์ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยค่ะ
อันนี้ใส่ยำมาม่าเหรอ
ยำมาม่าค่ะคุณพี่ ให้แบบจุกๆไปเลย 100ค่ะ
อุ้ย ให้จุกเลยนะ
ต้มเนื้อเมื่อกี้ผมก็เลยสั่งต้มกระดูก
เออสั่งไปเถอะ ดีนะคะกุ้ง
นี่ให้ดูกุ้งไซส์ใหญ่ๆ
ตามด้วยไข่ปลาหมึกด้วยค่ะ
มีไข่หมึกอีก
ใช่ค่ะใส่ปลาหมึกเลยค่ะ
เจโมประชดใครหรือเปล่านี่
ไม่ได้ประชดใครเลยค่ะประชดลูกค้าเลยค่ะ
<laughs> นี่
สอนลูก มีน้ำตกหนึ่งชุดแล้วก็ยำคอหมูย่างหนึ่ง
นี่
น้ำตกแม่ทำเสร็จแล้วเหลือหั่นหมู น้ำตก มา
อืม จุกๆเลยนะทุกคน
เต็มกล่องค่ะ
เขาเรียกว่าจุกล้นกล่อง แล้วก็มี ข้าวหมูย่าง
คอหมูย่างน้ำตกค่ะ
น้ำตกข้าวหมูย่างนะครับ นี่น้ำตกหั่นกันชิ้นใหญ่ๆไปเลยนี่ ยังไม่พออีกเหรอ
ยัง
ยังอีกเหรอ
แถมให้ลูกค้า
แถมให้ลูกค้า
ขายไม่เอากำไร
ถ้าลูกค้าพี่หนุ่มมาต้องได้กินแบบนี้นะ
ได้แน่นอน
แถมให้พี่ FC พี่หนุ่มเลย
<laughs> นี่ทางนู้นไปทำอะไรอีกแล้วนุ่น ฝนตก ติดต่อด้วยนะครับเจโม
ยำมาม่าเหมือนเดิมแล้วก็จะเป็นยำคอหมูย่าง
นี่ยำมาม่ากับยำคอหมูย่างนะครับ
ใช่ค่ะ ไปเลย
นี่มาม่าไปแล้ว
เดี๋ยวแม่ไปใส่ถ้วยให้หนูทำมาม่าต่อเลย
นี่ดูน้ำตกน้ำตกนี่ คนนี้คนเข้าท่ากับน้องแป้งนะ
อันนี้เชฟมือหนึ่งค่ะ
เชฟมือหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ อันนั้นมือสองค่ะ
นี่ตำพริกกันสดๆเห็นๆเลยนะ นี่
ยำคอหมูย่างนะคะ
นี่ <laughs> ถ้าบีบมะนาว
มะนาวลอยฟ้า
มะนาวลอยฟ้า นี่
นี่จะยำคอหมูย่างนะคะ
ยำคอหมูย่างยั่วๆเลยทุกคนนี่เป็นไง
ค่ะ น้ำละตีสดๆค่ะ
แล้วก็มีมาม่าอีก
มี
หอยนางรม
หอยนางรม
กล่องหนึ่งมีเด้อ
แล้วก็ตำ
ตำปูปลาร้าเหรอ
ใช่
แม่ขี้ข้านยิบ
นี่มีแตงกวาให้แก้มด้วย
ได้
นี
ยั่วๆเต็มกล่องเหมือนเด่ิม
จุกล้นกล่องเหมือนเดิมนะร้านนี้นะ
จ้ะ
ต่อด้วย
ต่อด้วยมาม่าเหมือนเดิม นี่ก็ยำคอหมูย่างนะอันนี้150 กว่าบาท FC พี่หนุ่มมาเลยนะ FC มาเลยนะ
มาเลยนะครับ
มีพอสุกไหมครับ
อะไรคะ
มีครับ
สุก
สุกเลยอะครับ ตอนนี้มีอยู่ป่ะครับ
มีค่ะ สั่งอะไรคะสั่งได้เลย
ขายยังไงอะคะ
คอหมูย่างนะครับ
คอหมูย่างชุดละ100 บาทจ้าลูก ได้ค่ะ
แล้วแบบนั้นยำเหรอคะ
ยำคอหมูย่าง
เอาแบบนั้นชุดหนึ่งก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เป็นคอหมูย่างชุดหนึ่งอย่างนี้คือยำคอหมูย่างชุดหนึ่ง
นี่จุกล้นกล่องอีกแล้ว
รส
เอาชุดเดียวค่ะ
เป็นยำคอหมูย่างชุดเดียว
ยำคอหมูจะ
แบบนี้ยำ
ยำจะไม่ได้ใส่
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วค่ะ
ยำไม่ใส่ข้าวคั่ว น้ำตกใส่ข้าวคั่ว
ใช่น้ำตกจะใส่ข้าวคั่วลูก
นี่อันนี้เป็น
ยำคอหมูย่าง ยั่วๆเลย หนูเอายำหรือเอาแบบไหนลูก
ยำ ปลาร้าไหมครับ ตามใจแม่ค้า
อืมกินปลาร้าได้เปล่า
<laughs>
โอเคได้เลยได้เลย
เดี๋ยวจัดให้ ต่อด้วยอะไรครับเจ๊โม
ต่อด้วยยำหอยนางรมก่อน พี่สอนคะหอยนางรมนะคะลูก
สอนบอกหั่นหมูไม่เสร็จเลย
เอาหมูออกก่อนก็ได้ลูกเอาหมูออกก่อนหรือว่าหั่นหมูก่อนแล้วใช่ปะ หั่นหมูเอาหมูออกก่อนเลย เลเวลเผ็ดสั่งได้นะคะ
เผ็ดเยอะเผ็ดน้อยเผ็ดมากสั่งได้นะชอบกินเปรี้ยวกินเค็มกินหวาน หรือชอบทานสามรสหวานหวานหวานก็บอกเลยนะ
จ้าเค็มเค็มเค็มอย่างเงี้ยนะ
เดี๋ยวเจ๊โมจัดให้
หวานหวานเค็มเค็มเค็มอย่างเงี้ย
หรือจะ เค็ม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 ก็บอกได้นะ
ได้เลยได้เลย
บริการประทับใจนะ
หรือจะสามรสอย่างหนึ่งก็ได้นะ
อะไรอ่ะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
<laughs> นี่มะนาวลอยฟ้า เคยเห็นไหม นี่
เราจะปั่นน้ำยำสดๆนะคะ original ค่ะ
ข้าวเหนียวไหมคะ
ข้าวเหนียวร้านป้าดาเลยลูกร้านแรกเลย
นี่ต่อด้วยนะครับ
หอยนางรมเผ็ดเผ็ดเผ็ด
เผ็ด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  จริงเหรอ
สามรส ก็น้องสั่งเผ็ดไงคะเมื่อกี้
น้องบอกเผ็ดน้อยไหมเหรอ
เผ็ดน้อยเผ็ดกลาง
อ๋อ นี่คุณสอนก็ รัวอยู่นี่นะนี่
ยำคอหมูจะ150นะลูก
นะ FC ท่านไหนที่มาทานร้านเจ๊โมนะขอบคุณมากๆนะครับที่มาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้านะครับ
จ้าที่เดิมค่ะที่เดิม
ที่เดิมนะครับ
หาดวอนภาค่ะ
หยุดทุกวันอังคาร
ใช่แล้วค่ะ
กับวันที่เมา
ไม่เคยวันเมาไม่มี
<laughs> มีแต่วันฝนตก
ใช่ค่ะ
นี่
อันนี้คือหอยนางรมนะคะเราจะตีสดๆเลย
โอ้ย อันนี้ใส่ไอ้นี่ด้วยไหม
ใส่อะไรคะใส่ใจค่ะจะมา
<laughs> ใส่ใจได้แค่มองนะ
ค่ะ
นี่ดูหอยเจโม
มันก็จะให้กันแบบนี้เลย
นี่ ตักแบบไม่ต้องนับตัวเลยนะ
นับทำไมคะเปลือง
<laughs> อือหือดู
ต่อจุกๆเลยนะคะ
จุกๆนะ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่สอนใส่ต่อนะคะลูก
นี่
อ่ะวางให้แม่ก่อน แล้วก็มีตำเลยนะมีปูปลาร้าด้วย
ปูปลาร้า
ปูปลาร้าหนึ่งหยิบ
ต่อด้วยยำปูปลาร้านะครับ
ตำค่ะ
อ๋อตำไม่ใช่ยำปูปลาร้าพี่หนุ่มก็มั่วแล้ว <laughs> นี่
เราก็จะหว่านพริกลงไปเลย มาเลยค่ะ
นี่มาดูมะนาวลอยฟ้ามาดูมะนาวลอยฟ้า
ยังค่ะยังค่ะ
ฮะ นี่ หนุนน้องสอนก็เอาใส่กล่องด้านนู้นนะครับ นี่
แล้วก็จะมีเพลงฟังด้วยนะคะ
ไม่รู้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์ไหมครับ <laughs> ถ้ามีลิขสิทธิ์ก็จะใส่เสียงเพลงนะ
นี่ค่ะเยอะๆเลยค่ะ
นี่
มาเลย เราจะใส่เส้นมะละกอนะคะ
หยุมลงไป
ทันหรือเปล่า
<laughs> ทัน
นี่เลยค่ะ กล่องไม้แม่หน่อยลูก ปาตีโลโก
<laughs> นี่ กลิ่นปลาร้าหอมทะลุแมส นี่ โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ ขอบคุณมากครับเจ๊โม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ นี่
นี่อย่างเดียวกันปะ